ตลาดสดพระรามสี่ อิชิตันกรีนทีเอ็กซ์เครื่องดื่มน้ำชาเขียวผสมวิตามิน AIS 5G เครื่องปรับอากาศแคเรียคอปเปอร์
ช่วงนี้มาดูแลสุขภาพกันนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ยต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลยค่ะอย่างสาวๆบางคนมีอาการปวดท้องน้อยหลังหมดประจำเดือนบางคนเนี่ยก็มีเลือดออกกระปิดกระปอยหลังมีเพศสัมพันธ์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอาการที่ไม่ปกติแล้วนะคะยิ่งถ้าปวดเรื้อรังเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยต้องรีบไปปรึกษาแพทย์โดยด่วนเลยละค่ะดังนั้นวันนี้เราไปฟังแพทย์หญิงศรีสุภาเลาภากรแพทย์ผู้ชำนาญการด้านสูตินรีเวชมะเร็งวิทยานรีเวชและการผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชแห่งโรงพยาบาลรามคำแหงท่านอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังดีกว่าค่ะ
อาการปวดท้องน้อยเรื้อรังที่พบร่วมกับลักษณะดังต่อไปนี้ควรมาพบแพทย์ค่ะ มีเลือดออกกระปิดกระปอย มีเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ มีเลือดออกในสตรีที่มากกว่า 40 ปี มีเลือดออกผิดปกติหลังวัยหมดประจำเดือน อาการปวดท้องน้อยเรื้อรังเกิดจากภาวะโครงสร้างหรืออวัยวะในอุ้งเชิงกรานอาจจะปวดเป็นพักๆ หรือปวดต่อเนื่อง หรือเป็นๆหายๆนานเกิน 6 เดือนนะคะ การวินิจฉัยต้องอาศัยการซักประวัติ การตรวจร่างกายตรวจภายใน และการตรวจเพิ่มเติม เช่น การเก็บตรวจปัสสาวะ การอัลตราซาวด์หรือเอ็กซเรย์ช่องท้องล่าง รวมถึงอาจจะต้องส่องกล้องลำไส้หรือทางเดินปัสสาวะ และการส่องกล้องในช่องท้องเพื่อหาสาเหตุเพิ่มเติมด้วยค่ะ เป้าหมายของการรักษาคือการบรรเทาอาการปวด ให้คนไข้สามารถกลับไปดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข สาเหตุของอาการปวดท้องน้อยเรื้อรังอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุร่วมๆกัน ดังนั้นการรักษาจึงมีหลายวิธี เช่น การให้ยาแก้ปวด การทำกายภาพบำบัด การทำเพศบำบัด การแพทย์แบบผสมผสาน การผ่าตัดผ่านกล้อง รวมถึงการทำพฤติกรรมบำบัดด้วยค่ะ อย่าคิดว่าการปวดนานคือสิ่งปกตินะคะ สตรีท่านไหนที่มีอาการปวดจนรบกวนชีวิตประจำวัน ควรรีบมาปรึกษาแพทย์เพื่อได้รับการรักษาและวินิจฉัยที่ถูกต้องนะคะ
ต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงศรีสุภาเลาภากรแพทย์ผู้ชำนาญการด้านสูตินรีเวชมะเร็งวิทยานรีเวชและการผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชแห่งโรงพยาบาลรามคำแหงมากๆค่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่สงสัยว่าตัวเองเนี่ยอาจจะมีอาการข้างต้นแบบที่รถเมย์ได้บอกไปก็สามารถที่จะโทรศัพท์ไปปรึกษาคุณหมอได้เลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะหรือว่าจะสแกน QR code ที่มุมจอก็ได้เพื่อที่จะสอบถามกับทางโรงพยาบาลโดยตรงเลยค่ะ
Check up สุขภาพกันแล้วพาคุณผู้ชมมาเข้าวัดกันต่อค่ะ ที่นี่คือวัดโบสถ์บน เป็นวัดเก่าแก่ตั้งอยู่ริมคลองบางกอกน้อยนี่แหละค่ะ ซึ่งวันที่เรามาเนี่ยเป็นวันธรรมดาก็จะเงียบๆหน่อยค่ะ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะคึกคัก เพราะมีตลาดน้ำให้ได้เดินช็อปเดินชิมกันด้วย
อยากทราบความสำคัญแล้วก็ประวัติความเป็นมาของที่วัดหน่อยค่ะพระอาจารย์
คือวัดโบสถ์บนเนี่ยสร้างในสมัย อยุธยาตอนปลาย
โอ้พศ
ประมาณปีพ.ศ. 2300 ซึ่งก็เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งถึงบางครั้งบางสมัยเนี่ยอาจจะมีการที่ล้างไปบ้างอะไรไปบ้างปัจจุบัน ก็260กว่าปี
แสดงว่าในส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือเป็นโบสถ์
โบสถ์หลังเก่า
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยนะเมื่อก่อนนี้คือโบสถ์หลังนี้คือทรุดโทรมมากอดีตเจ้าวัดองค์กรหลวงปู่ท่านก็เลยไปสร้างโบสถ์อีกหลังหนึ่งนะครับแล้วก็ทำพิธีสวดถอนโบสถ์หลังนี้ก็เลยกลายไปว่าเรียกกันว่าวิหาร
เห็นเขาบอกว่าเรียกกันว่าวิหารธรรมเพราะว่าหลายๆคนบางทีก็มานั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิกันด้านในอย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่งบริเวณตั้งแต่เมื่อกี้ที่เราเดินเข้ามาเราจะเห็นเลยว่าลักษณะ
ครับ ใช่
ของบริเวณนี้จะเป็นแบบเหมือนหินสีขาวเป็นกระเบื้องสีขาวอย่างเงี้ย
พระอุโบสถหลังนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเก่าแก่ เอกลักษณ์ก็คือ อุโบสถเป็นทรงเรือสำเภาซึ่งทางวัดก็ได้บูรณะเพื่อให้คงสภาพเดิมค่ะ และยังสามารถปฏิบัติกิจของสงฆ์ได้ อีกหนึ่งความสำเร็จของวัดนี้ นั่นก็คือเป็นวัดที่หลวงปู่สดมาบรรลุธรรมนั่นเองล่ะค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่องของหลวงปู่สดนะคะ
คือวัดนี้เป็นวัดที่หลวงปู่สดวัดปากน้ำท่านเคยมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ ด้านในหลวงปู่นั้นเคย นั่งสมาธิเจริญกรรมฐาน จนได้สำเร็จวิชาธรรมกาย ภายในอุโบสถหลังนี้
หลวงปู่สดด้านในนี่ทำมาจากทองคำเหรอคะ
ใช่ครับโยม
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าหลวงปู่สดรูปหล่อทองคำเนี่ยจะมีให้ลูกศิษย์ลูกหาได้กราบไหว้บูชาอยู่3แห่ง นั่นก็คือที่วัดสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี เนื่องจากเป็นวัดที่หลวงปู่สดบวชค่ะ แล้วก็มีที่วัดโบสถ์บนแห่งนี้ และวัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่เวลาคนมาไหว้ขอพรก็จะขอเรื่องอะไรกันบ้างคะ
ใครก็ตามที่มันจะมาขอโชคขอลาภมาหรือมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเรื่องหวยอะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากแล้วคือไม่มีใครได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าติดขัด เรื่องของการค้าขายก็ดีหรือมีการทำงานทำการที่ประสบความสำเร็จ มันบอกหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ช่วย
อืม
โดยเฉพาะเรื่องการค้าขายนี่ เพราะว่าในประวัติคือกล่าวว่าหลวงปู่สดเนี่ยท่านเคยเป็นพ่อค้าข้าวมาก่อน
อืม
คือวิ่ง ล่องเรือจากสุพรรณบุรี สองพี่น้องก็มาขายในกรุงเทพ
ดีเลยวันนี้แหละรถเมล์จะต้อง เข้าไปบอกหลวงปู่สักนิดนึงทำธุรกิจค้าขายจะได้บอกว่าประสบความสำเร็จนิดนึงเนาะ
ใครทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวอะไรอยู่แล้วติดขัด ไม่ปั๊วไม่ปังซักกะที ลองมาบอกท่านดูนะคะ เรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ดูอย่างหมวยรถเมซี่ยังขอเลย ขอพรหลวงปู่สดเสร็จก็นั่งเรือเยื้องมาขึ้นฝั่งตรงข้ามค่ะ ซึ่งจะพบกับโรงแรมริมคลองบางกอกน้อยหนึ่งเดียวในจังหวัดนนทบุรี ดูบรรยากาศสิคะคุณ สงบทีเดียว
เอาละขึ้นจากเรือมาแวะอีกหนึ่งที่นะคะท่ามกลางชุมชนในระแวกนี้ก็จะมีโรงแรมโอ้โห อยู่ริมน้ำเลยทีเดียวค่ะ W1 บางกอกน้อยนะคะ ที่นี่นะกิจกรรมมีให้ทำหมดทุกอย่างนะคะ คือจักรยานมีเราแอบเห็นแน่นอน นี่บางคนอยากเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่นี่ก็มีบริการด้วย
ใช่ค่ะ
ส่วนข้างหลังมีอะไรบ้างนะคะคายัก
จะมีเป็นเรือคายักค่ะ แล้วก็จะเป็น SUP board ค่ะ
ก็คือสามารถที่จะลงคลองข้างหลังแล้ว
ใช่ ถ้าเกิดลูกค้ามี skill ในการพายเรืออยู่แล้ว หรือว่าเล่นตัว SUP board อยู่แล้วค่ะ ลูกค้าอยากลงคลองก็ได้เลยค่ะ
ได้เลย
จะบอกว่าโรงแรม W1 แห่งนี้บรรยากาศดีมากเวอร์อยู่ท่ามกลางแมกไม้ที่มองแล้วสบายตาชุ่มชื่นทีเดียวค่ะ เดี๋ยวแอบซอกแซกไปดูห้องพักกับรถเมล์กันค่ะ
นี่เลย Tropical Garden ที่ว่าคือมันจะต้องมี garden
ใช่ค่ะ
นี่
ก็คือลักษณะคือจะมีสวนจำลองค่ะ
อุ้ย อันนั้นลงได้ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็จะเป็นอ่างน้ำอุ่นแช่ตัวค่ะ
โอ้ ว้าวห้องนี้มีอ่างน้ำอุ่นส่วนตัวในห้องแล้วเหมือนอยู่ใน garden ที่แบบว่าส่วนตัวมากวิลล่า101ยินดีต้อนรับค่ะ
วิลล่า 101 ค่ะ
ว้าวอยู่นี่เห็นคลองเลยนะคะ
ริมคลองเลยค่ะ ส่วนของด้านบนก็เป็นห้องนอนค่ะ ห้องนี้จะเป็น private ค่ะ เหมาะสำหรับคู่รักนะคะ จะค่อนข้าง private นิดนึง
ว้าว
ทางด้านซ้ายมือที่คุณรถเมย์จะได้เห็นนะคะ จะเป็นสถาปัตยกรรมที่ทางท่านอาจารย์เอกพงศ์ตีตรงนะคะได้ทำการออกแบบเอาไว้นะคะ
ค่ะ ตรงนี้แน่นอน
ลักษณะก็จะเหมือนกับการพนมมือไหว้ค่ะ
อ๋อ
เป็นสัญลักษณ์แทนการสวัสดีการขอบคุณอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว
ดูเขวไปอีกด้วยสถาปัตยกรรมที่สร้างมาตกแต่งและจัดวางให้ตรงกลางทางเดิน ระหว่างวิลล่า ซึ่งเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยทีเดียวค่ะ มาดูในส่วนของอาหารกันบ้าง คุณคะ ที่นี่เขาเสิร์ฟด้วยอาหารไทย แถมเป็นไทยโบราณซะด้วย หน้าตาดีดี
ตัวนี้เป็นเมี่ยงกลีบบัวครับก็คือเครื่องเคียงเมี่ยงแบบไทยโบราณเลยกุ้งแห้งแล้วก็กลีบบัวเนี่ยก็คือเขาจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับเพราะฉะนั้นเมี่ยงจานนี้ก็คือ
อ่า ค่ะ
present เป็นพิเศษเลยแกงรันจวน หมูนะครับจานนี้คือลูกค้าที่มาที่เนี่ย
ต้องสั่งทุกคน
ต้องสั่งทุกคนเลย
ขนมก็มีเครื่องดื่มก็มี
ตัวนี้จะเป็นบัวลอยเผือกนะครับ
ค่ะบัวลอยเม็ดใหญ่มากทีเดียวแล้วข้างบนเหลืองๆนี่คืออะไรคะ
เป็นลูกตาลเชื่อมนะครับแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ข้างในด้วย
อ๋อ
แวะกันมานะคะ ทางโรงแรมบอกว่าไม่ต้องมาพักก็ได้ อยากให้แวะมาชิมอาหารไทยฝีมือเชฟบาสกันดูค่ะ รับรองจะติดใจ หรือใครอยากจะ relax ต้องโปรแกรมนี้เลย นวดค่ะ ที่นี่มีทั้งนวดไทย นวดสปา หรือจะเป็นนวดผ่อนคลายได้หมด วันนี้หมวยบอกทั้งลงเรือขึ้นบกเพลียขาเมื่อยเท้าซะเหลือเกิน ขอนวดฝ่าเท้าคลายเมื่อยสักนิดหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม
โรงแรมเพิ่งเปิดแค่ปีหนึ่งพอดีมาช่วงแบบมีโควิดพอดีด้วยก็เลยบอกว่าอาจจะมีช่วงปิดไปบ้างใช่ไหมคะ เนี่ยกลับมาเปิดแบบเต็มรูปแบบแล้วตอนนี้บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปไกลมากบางคนอยู่กรุงเทพแต่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ มาใกล้ๆกันเนี่ยค่ะแค่นนทบุรีใครอยากจะมานวดเท้านวดไทยนวดสปาขัดผิวทานอาหารไทยแบบโบราณอร่อยๆก็คือมาที่นี่ที่เดียวครบ
โอ้โห นั่งนวดริมคลอง จิบ afternoon tea เบาๆ บอกได้คำเดียว อิจฉาหมวยสุดๆค่ะ งั้นให้หมวย นวดเท้าผ่อนคลายไปก่อน เดี๋ยวเจปิดรายการให้เอง วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ ในรายการตลาดสดพระราม4ได้ใหม่ เสาร์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้